อาหมวยนี่ นี่ยำมังกอกน้อยนะ นี่แซบโบกลีโต๊ะเจ็ดเลย
เลิกดี หลังจากพบว่าตัวเองทำอาชีพนักสืบไม่รุ่ง ก็เลยเปลี่ยนอาชีพอาศัยพรสวรรค์ที่มีติดตัว บวกสูตรก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่งนึกออกจากชาติที่แล้ว เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง
อยู่ร้านหุ้นสองโอเคได้เลยเดี๋ยวตามไป
แต่เอ๊ะ แล้วราสาของพวกเราล่ะ อ๋อ ที่แท้รัสาของเราก็เป็นเท่าแก่เนี้ยนั่งนับเงินเพลิดเพลินเจริญมืออยู่ตรงนี้นี่เอง นี่จะบอกให้คู่นี้เขาก็แต่งงานกันนะ เกือบปีแล้ว ขยันทำมาหากินกันน่าดูเลยละช่วยกันสร้างฐานะคนละไม้คนละมือน่าอิจฉาไม่แพ้คู่อื่นเลยนะ แต่แหม ทำงานกันเหนื่อยขนาดนี้จะดีเหรอ
เก็บของข้างล่างเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จตั้งนานแล้วจ้ะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นหมูหมักมันหมดอ่ะก็เลยหมักเพิ่มขึ้นนิดนึง
อืม
โอ้ยมันไม่สายไม่นอนอีกอ่ะ
คือสาเพิ่งทำบัญชีเสร็จเมื่อกี้ค่ะ
อืมขยันจริงนะแม่คุณ ฝันดีนะจ๊ะ อืม
สวรรค์เนาะสวรรค์ อ๋อ ทำไมนะจำเพาะจะให้เราต้องมาเกิดเป็นลูกไอ้เด็กสองคนนี้ด้วยก็ไม่รู้ แล้วดูสิดู ดูมันทำ กลางวันก็ทำแต่งาน พอตกกลางคืนก็แปะหมดแรง แล้วอีกกี่สิบปีเราจะได้เกิดนะ โอ้ย อาสา อาสาตื่นเถอะจ้ะ อาสา ตื่นเถอะ มัวแต่นอนอยู่นั่นน่ะ รู้ไหมมีเทวดารอจะปฏิสนธิอยู่นะ ตื่นสิ โอ้ อาสา อาสาตื่นสิจ้า อ๋อ เออ ให้เลิกดีตื่นคนเดียวก็ได้นี่นะ เลิกดี ตื่นเถอะ ถึงเวลาทำการบ้านแล้ว ตื่นสิเว้ย ตื่น ตื่นสิ อ๋อ เอ๊ะ ถ้าเราจะเกิดมาเป็นลูกชายหรือลูกสาวดีนะ หรือจะเกิดเป็นเออ ปล่อยไม่เอาซ้ำซากน่าเบื่อ เกิดเป็นลูกสาวดีกว่าจะได้สวยเหมือนแม่ เอาตื่นตื่นได้แล้วนะสาเลิกดีตื่น ตื่นสิโธ ตื่น ตื่น ตื่นสิ
ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันเอานะท่านสุวรรณคงรออีกไม่นานหรอก ข้าวใหม่ปลามันอย่างเนี้ยนะ <laughs> ไม่นานไม่นาน
ถ้างั้นแกตายตั้งแต่เมื่อไหร่ให้น้อง
โห สิบเก้าเฮ้ยตุลาหนึ่งเก้า
เก่งมากเก่งไหม
ขอโทษลืม
รอ
คุณ ในพริมอ่ะเอาเพชรซ่อนไว้ในเกราะบอกเกราะบอกเกราะบอกเกราะ
บอกเกราะ บอกเกราะ
ประทับตรงกลางหัวใจ
ขอเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหมดเลย
ไม่ใช่เรื่องของเรานะจ๊ะ
อืม
เราต่างรู้สึกตั้งแต่วันนั้น วันที่ความรักได้ขึ้นมา คน รัก ที่ได้คอยหา คือเธอใช่ไหม โปรดอย่าหนี ไปจากฉัน เฝ้ารอเธอมาแสนนานอยากให้รู้
เด้ออุ้ยไม่ใช่คุณพ่อคุณทำชื่น
วันและคืนที่เหงา
เขาเข้ามา
ไม่มี
คุณทั้งสองคน
สนุก